สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวนกยางให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ นกกวักยางนะครับ ดูรายละเอียดก่อนนะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ ทุกตัวจะทรงคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ เพราะคนทำคนเดียวกัน ปากนะครับ ปากทุกตัวจะอ้านะครับ ดูเหมือนว่ามันจะร้องอยู่นะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้แข็งแรงนะครับ บอกเลยนะครับทำมาอย่างดีครับ ใช้จากยะทำมาจากยางนะครับ ทนนะครับ เปียกน้ำตกน้ำไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ ทนทานนะครับ เผื่อท่านไหนสนใจนะครับ สอบถามดูก่อนได้ครับ ปีกส่งสอบถามดูก่อนได้ นะครับ นี่ครับทรงนี้เลยนะครับ นี่คือทรงหางกระดกนะครับ ของทางค่ายนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ สอบถามดูก่อนได้ครับผม มีทางค่ายก็มีบริการเก็บปลายทางของ ซี โอ ดี นะครับ จ่ายเงินที่หน้าบ้านนะครับ ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ ปีกส่งสอบถามดูก่อนได้ครับผม เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ